กับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมท่านพาท่านผู้ชมมาสวนพี่แดงนะครับหลังจาก ที่พี่แดงได้ฉายใบพัด ปุ๋ยน้ำตามลำต้น ซึ่ง พี่แดงได้มาทดลอง นิดหนึ่งนะตอนช่วงนั้นแล้วก็ลองมาซื้อใช้ดูนะวันนี้ผมก็เข้ามาพบเพราะว่า แกสนใจเป็นห่วงพี่น้องเกษตรกรที่ช่วงนี้เนี่ย ย่างมันไม่ค่อยออกกันนะครับและซึ่งก็พี่แดงเนี่ยก็เป็นประธานสหกรณ์กลุ่มผู้ผลิต
กลุ่มผลิตยางพารา
ยางพารา ครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ก็ ผมแกนำผมมาชมสวน นะครับ นี่คนกรีดใช่ไหมครับ
ผมไม่ใช่ผมจะครับ
คนกรีดคนกรีดมานี่ ก็เชิญน้องนิดมา ยืนกี่ก้าไม่ปลื้อครับนะ ก็คือว่าอันนี้น้องคนกรีดนะ
ครับ
คือก้อนที่ชายปุ๋ยน้ำตามต้นเนี่ย เปลือกมันหรือมั่งน้อง
เพื่อมันก่อนใช้มันจะแข็งครับ
แข้งนะ
ครับก่อนใช้สักวันสองวันมันจะนวลนวลขึ้น
นวลขึ้นนวลนะนิ่มขึ้นนะครับแล้วก็นำย่างมาด้วยน้อง
ครับ น้ำยางเคนขึ้นครับ
แค้นด้วยนะ
ครับ
นี่ก็คือถ้าเป็นยาเร่งมันจะ ไม่มันจะเลยตอนนี้ 11:50 น.น้องเขาเพิ่งเก็บเสร็จนะก็เนื้อที่มันมากพอสมควรนี่ก็ทีมงานนะครับแต่เนี่ยกับปริมาณในการที่นำย่างที่เก็บเสร็จแล้ว เนี่ยเยอะนะก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่ทำแพทย์นี้ ทำขี้ใช่ไหม
ครับ
ทำขี้นี่กิโลได้น้อง
ทำขี้
เช้าประมาณ50 โล
อ่า
เช้าหนึ่ง50 โลนะ
ประมาณ 50 โล
แล้วกี่วันถึงจะค่าย
หกเจ้า
6 เช้าก็ที่ก็กี่ว่า300 โลนะ
300 โล
300 โลนะแล้วพอหลังจากชายมันด้วยพี่เนี่ย
หลังจากใช้แล้วก็6 เช้าก็600 โลอ่ะ600ต้นต้น
โอ
600ต้นต้น้
เท้าตัวเลยนะ
ครับ
หลังจากนั้นเห็นเราได้เข้าพี่แดงมาทำแผ่น
ทำเป็นหลังจากนั้นมาทำเป็น
ทำแผ่นนะปั่นพื้นบ้างพี่แดง
คิดว่าผลผลิต เพิ่มขึ้นแล้วก็คุณภาพน้ำยางก็ ดีกว่าเดิม
เพิ่มขึ้นนี่ทำอะไรได้พี่แดง
ครับ เฉลี่ย
ครับ
อย่าคิดเป็นเจ้าเฉลี่ยต่อหนึ่งรอบตัดเนี่ยคิดว่าประมาณ
ครับ
80% เพราะมันอาจจะ
80%
เช้าบางเช้ามันอาจจะสูงบางเช้ามันอาจจะลด ซึ่งพอมาลองคิดการเฉลี่ยเลยเพิ่มขึ้นประมาณ 80%
80% นะครับจากเดิมนี้ นะครับนะ นี่ก็คือว่าจากกองส่วนคือปีแดงคำยืนยันแล้วก็ นองผู้ตัดนะครับ ก็คือว่า ผมวัดไม่ได้คือความรู้สึกตรงท่ามก็แต่ปริมาณพวกนี้นี่นะ
ใช่
ก็คือขี้หน้านี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเลยขี้หน้านิดหนึ่งนะครับนะนี่ก็คือลงตัดตอนนี้ ความโจเรียบร้อยไม่ยดไม่ได้ถ้าเป็นหญ้าเหรงมันจะ โยยทางวันนะพี่แดงนะ
เรื่องทางวันเลย
ครับผม และที่สำคัญนี้เราได้รับรองจากกรมวิชาการด้วยว่าเป็นแคลเซียมนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยครับก็คือมันที่ว่าสามารถช่วยเกษตรกรโดยเฉพาะตรงนี้ทุกคนพูดว่า ย่างไม่โอเรือก็แข้งนะราคาก็ต่ำแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นทางเหลือให้เกษตรกรได้ช่วยนะเพิ่มผลผลิต นะครับและเพื่อชดเชยราคานะ พี่แดงผมอยากฝากให้พี่แดงสักนิดหนึ่งไอ้พี่แดงฝากให้สักนิดกับ ท่านผู้ชมนี้
คิดว่าภาวะเศรษฐกิจ
ครับ
ในช่วงนี้ มันน่าจะมีปัญหาในการครองชีพมาใหม่
ครับ
เพราะฉะนั้นผลผลิต ซึ่งโดยเฉพาะยางพาราซึ่งเป็นพืชหลักทางภาคใต้
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ถือว่าเป็นพืชหลักของประเทศไทยก็ว่าได้
ครับ
นะครับเพราะว่ามีทั่วทุกภาค คิดว่าถ้าเราไม่ เรียนรู้ที่จะ เพิ่มปริมาณ
ครับ
ไม่เรียนรู้ที่จะพัฒนาคุณภาพ
ครับ
ก็คงจะครองชีพยากนะครับ
อืม
ผมจึง ตัดสินใจ
ครับ
ใช้ทางเลือก โดยใช้ใบพาด
ครับ
เป็นตัวเสริม
ครับ
ซึ่งใบพาดเนี่ยในความรู้สึกของผมตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นยาเร่งนะครับ
ครับ
แต่พอเอามาใช้เองก็ไม่ใช้ก็เหมือนตามที่น้องได้แนะนำว่า
อืม ครับ
ของผมไม่ใช่ยาเร่งนะพี่แต่เป็นปุ๋ย
อืม ครับ
โดยให้ต่างหน้าย่าง
ครับ
นะครับ ในความรู้สึกของผมนี่คิดว่าณเวลานี้เนี่ย สำหรับใบพาดตอนนี้เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด
ครับ
นะครับสำหรับชาวสวนยางของเราในวันนี้นะครับ
ครับ ผมอยากให้พี่แดงฝากเบอร์โทรสักนิดเพื่อที่ใครจะสอบถามนะครับ
ครับ 086
ครับ
279
ครับ
7956
ครับผมอีกทีครับผม
086 279 7956
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับผมครับ
ครับครับ